ครับวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องการซื้อที่ดินตาบอดนะครับ สามารถซื้อได้ไหมแล้วซื้อแล้วจะมีทางออกไหม ในข้อความของกฎหมายนะครับเขามี เปิดช่องไว้ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าการซื้อที่ดินตาบอดนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ที่เราเรียกกันว่าที่ดินตาบอด หรือในทางกฎหมายเนี่ยเขาเรียกว่าทางจำเป็นนะครับ พอซื้อที่ดินตาบอดแล้วเนี่ยมันก็จะมีคำว่าทางจำเป็นตามมานะครับ ในเรื่องของ การที่เราอยู่ในที่ดินไม่สามารถที่จะออก ทางสู่ทางอื่นได้เลยสู่สาธารณะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของทางจำเป็นในด้านกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ที่ตาบอดเนี่ยก็จะมีราคาถูกกว่าโดยที่ปกติทั่วไปนะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีทางออกสาธารณะอาจจะถูกปิด จากเจ้าของที่ดินที่อยู่ ล้อมๆที่ดินนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้ที่ดินขายยากนะครับ แต่ คนบางกลุ่มนะครับที่เขารู้ช่องทางหรือว่ารู้วิธีการที่จะทำตรงนี้นะครับ ซึ่งจะมีกฎหมายเปิดช่องให้เขาก็จะซื้อที่ดินมาในราคาถูก แล้วก็ขอเป็นทางจำเป็นนะครับ โดยเงื่อนไขนะครับ ในเรื่องของการที่เราจะ ขอทางจำเป็น จากที่เราที่อยู่ ด้านในสุดนะครับ มีที่ล้อมรอบอยู่ไม่มีทางออกสู่สาธารณะเนี่ยนะครับ มันจะต้องเข้าเงื่อนไขอย่างนี้ครับ1นะครับ ที่เราที่จะออกไปสู่สาธารณะเนี่ยนะครับ ถูกปิดกั้นทั้งหมดนะครับ หรือมีทางออกแต่ว่าต้อง มีสิ่งกีดขวาง เช่นห้วยหนองคลองบึงนะครับ ที่จะออกไปลำบากนะครับ จะเข้าเงื่อนไขแบบนี้นะครับ พอเข้าเงื่อนไขแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ เรียกร้องนะครับ หรือว่า คุยกับเจ้าของที่ดิน คุยกับเจ้าของที่ดินที่อยู่ใกล้ตัวเรา แล้วเส้นทางครับ เส้นทางที่เราจะขอเปิดไปสู่ทางสาธารณะเนี่ย มันจะต้องเป็นเส้นทางที่ใกล้สาธารณะที่สุดนะครับ เราจะเปิดตามอำเภอใจเราไม่ได้ว่าสมมุติว่าเราต้องการที่จะเปิด เส้นทางไปสู่สาธารณะนะ เราก็ต้องมีการคุยกับเจ้าของที่ดินนะครับ ถ้าเจ้าของที่ดินยินยอมนะครับ ให้เราเปิดเราก็สามารถที่เปิดได้ หรือถ้าหากว่าเจ้าของที่ดินไม่ยินยอมเนี่ยนะครับในทางกฎหมายเขาก็จะมีการเปิดช่องให้มีการ ฟ้องร้องเพื่อให้เปิดทางนะครับพอเปิดทางเสร็จนะครับในเรื่องต่อมาเราก็จะต้องมีการจ่ายค่า จ่ายค่าเสียประโยชน์ให้กับที่ดิน เพราะเราใช้ประโยชน์จากเจ้าของที่ดินนะซึ่งมีกรรมสิทธิ์อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องจ่ายให้จะจ่ายมากหรือน้อยนั้นขึ้นอยู่กับที่ตกลงกันนะครับ ในเรื่องของการ ใช้ทางจำเป็นสู่ทางสาธารณะนะครับ สรุปนะครับ ที่ตาบอดหรือทางจำเป็นนะครับถ้าหากว่า เราจะต้องการซื้อเราชอบตรงนั้นเราชอบทำเลตรงนั้นเราอยาก สร้างบ้านอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็สามารถซื้อได้แต่ว่ามันก็จะมีกระบวนการในเรื่องของการขอทางจำเป็นนะครับ อาจจะมีขั้นตอนอะไรยุ่งยากนะครับ บางคนก็อาจจะไม่เลือกที่จะซื้อบางคนก็อาจจะอยากจะได้ตรงนั้นนะครับ อาจจะเป็น ที่ที่เราเห็นว่ามันเหมาะเป็นการที่อยู่อาศัยแล้วเราก็ชอบทำเลนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถทำได้ แล้วสิ่งที่ผม แชร์ความรู้นี้ก็สามารถที่จะเอาไปปรับ หรือพิจารณาได้ว่าเราจะซื้อหรือไม่ซื้อที่ตาบอดนะครับ เพื่อที่จะขอทางจำเป็นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ